เจ้าเคยเห็นวะ เจ้าเคยเห็นไหมว่านอน เวทเวท เอาเฮามาด้วย อย่างน้อยนะอย่างพวกน้อยนะมึงบ่มักบราซิเลียนมึงบ่มักบราซิเลียนมึงบ่มักบราซิเลียน ฮอดดินฟ้าละมึงบ่มักวิบากมึงบ่มักวิบากนะ เข้าใจไหมเด้อ จำไว้นะอีหลาเด้อ เด้อตากกอยนะมูนี่เด้อสุกกูได้ไว้หน่อย กับ กับประเทศบราซิเลียนเด้อเด้อ เป็นเกลือ เด้อเข้าใจไหม เด้อ มึงบ่มักอังกฤษ ยูเอสเอมึงบ่มักทีมลิเวอร์พูลมึงบ่มักทีมลิเวอร์พูลอย่างนกอย่างวงน้อยเด้อเฮ้ยเด้อ รู้จักบ่เฮ้ยสกลนคร อย่างวงน้อยรู้จักบ่ โอ้ยเตะปากสูนแล้วอย่างวงน้อยสุกคุยเอ้ย มันเป็นหน่อยเข้าใจไหม เด้อ จำไว้เลยเด้อพวกกูปล่อยไปเลยเด้อเข้าใจไหม สุกคุยเอ้ย เข้าใจไหมเฮ้ย
เว้นเว้น เอาเอามาด้วยอย่างน้อยนะอย่างพวกน้อยนะมึงบ่มักบราซิเลียนมึงบ่มักบราซิเลียนมึงบ่มักบราซิเลียน ฮอดดินฟ้าละมึงบ่
ส่งให้สาวบราซิเลียนกับอังกฤษเบิ่งเลยนะ ที่บักซักมันเอาแป๊บปะป่านะเฮ้ย แป๊บปะป่านะเฮ้ยหัดข้อจะขวางนะเฮ้ย เออแป๊บปะป่าหัดข้อจะขวางไว้นะอ่า แน่นอนป่ะครับไม่หน่อยนะครับเด้อ
มักวิบากมึงบ่มักวิบากนะ เข้าใจไหมเด้อ จำไว้นะอีหลาเด้อ เด้อตากกอยนะมูนี่เด้อสุกกูได้ไว้หน่อย กับ กับประเทศบราซิเลียนเด้อเด้อ เป็นเกลือ เด้อเข้าใจไหม เด้อ มึงบ่มักอังกฤษ
เดี๋ยวกัน
ยูเอสเอ มึงบ่มักทีมลิเวอร์พูลมึงบ่มักทีมลิ
เวทเวท โทรหามัวเด้อแป๊บปะป่านะ บีบเขาเลย เข้าใจไหมให้เมียมึงอัดไว้นะ เข้าใจไหม
กับประเทศบราซิเลียนเด้อเด้อ เป็นเกลือ เด้อเข้าใจไหม เด้อ มึงบ่มักอังกฤษ ยูเอสเอมึงบ่มักทีมลิเวอร์พูลมึงบ่มักทีมลิเวอร์พูลอย่างนกอย่างวงน้อยเด้อเฮ้ยเด้อ รู้จักบ่เฮ้ยสกลนคร อย่างวงน้อยรู้จักบ่ โอ้ย
หาแดกกับฝรั่งแบบนี้มีปัญหาบ่เฮ้ย ฮะหรือว่าผมเป็นมันเฮ้ย ผู้ลังคนกระแดะนะเข้าใจไหม เบิ่งในเด้อเฮ้ยอยากรู้ว่ากูเป็นไผมาจากไผน่ะจากไสอ่ะอ่านหนังสือมาหลายมันได้โอ้ยสมคุยเอ้ย